สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ปิ๊กด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ปิ๊กค่ะ ซื้อรถกับพี่บุ๋มเป็นยังไงบ้างคะ
ดูแลดีมากค่ะ บริการดีแล้วก็แคมเปญให้หนักมากด้วยค่ะ จัดให้ดีมาก
พูดคุยกันช่องทางไหนคะพี่ปิ๊ก
ไปดูจาก ไปดูที่มอเตอร์โชว์แล้วก็ติดต่อได้พี่บุ๋มดูแลตั้งแต่แรกเลย
แล้ววันนี้มารับส่งมอบรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ประทับใจค่ะดีมาก
ตัวรถคือ
ดีค่ะ ดีมากเลย
<laughs> การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นไงบ้างคะพี่
ดีมากค่ะ
แล้วก็ขอขอถามพี่พี่ปิ๊กค่ะ คือคันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่
ไฟแนนซ์ค่ะ
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ไม่นานค่ะแป๊บเดียว
แล้วอย่างนี้พี่ปิ๊กประกอบอาชีพอะไรคะพี่
เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
ขายอะไร
ขายหลายอย่างค่ะ ขายสินค้านำเข้า
<laughs> โอ้ all everything ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่ปิ๊ก
เพราะว่ารู้สึกว่าเคยใช้กระบะแล้วก็คือช่วงล่างเขาดีมาก แล้วก็เลยไม่เปลี่ยนใจก็เลยรักเป็นครอบครัวฟอร์ด
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ นอกจากเสียงของคุณลูกค้าค่ะ อยากให้ที่ปรึกษาการขายค่ะ ฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญของเราด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ก็ขอบพระคุณพี่ปิ๊งมากๆนะคะที่เอ็นดูน้องบุ๋มเนาะจากมอเตอร์ยันมาโชว์รูมอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนรุ่นบ้างแต่ก็ขอบคุณมากครับที่ยังอยู่กับน้องบุ๋มยังไงก็ดูแลเต็มที่ไม่ทิ้งแน่นอนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่
อ่าต้อง
ขอบพระคุณครับพี่
ะ
ขอบคุณคุณพี่ปิ๊กอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆครับ